ก็มานี่แหละมา
<laughs> วันนี้นะครับ เดี๋ยวยายจะไปขุดมันอีเพิ่มให้เบิ่งนะครับให้ FC โอ้อันนี้กกยานี่เอาไว้ใส่ขี้กากนี่
มา โอ้ย
แม่นแล้วปะ
คนเจ็บท้องเอามาต้มกินเถอะ
ขี้เหล็กป่านะครับ แก้ขี้กาก
ต้มกินเจ็บท้อง
แก้เจ็บท้องได้พ่อบอก
ก็หาเนี่ย
เขาเรียกว่าขี้เหล็กป่านะขี้เหล็กบ้านเฮ้ย
ก้อนค่อยเล่น
วันนี้มันจะเป็นยังไง
นี่เป็นอะไรแล้ว
มันจะมีหัวอยู่บ่เฮ้ยยาย
เขาเอาหัวเดียวนี่จี
หัวใหญ่บ่
โย่หัวจะมาโว้ยมันจะ
อยู่เสกกเครือมันอยู่นี่นะ
นี่ที่เขาไปนี่
ไม่เหยียบน้ำหรอกวะ
เส
นี่
เครือมันเหรอ
นี่โอน
เครือมันอยู่ปลายไม้บ่
โอนมันขึ้นพวกไม้
โอ้เครือน้อยๆนะ
บ้า
ลุมเอาเนาะไอ้แง่นี่เมียซะ
ใจ
นี่นะน้ำมันนี่นะบ่เขาขุดเอาบ่ได้บ่
มันคือกินแล้วจะขึ้นไปเป็นอยู่พุ่นนะนี่
มันอยู่ในโพนบ่
พี่มันอยู่เทิงๆพี่
หัว
ก็คงเรื่องนะ
เฮาขุดบ่ได้เป็นน้ำมันนี่บ่โอ้พี่ยามาพี่ ยาย
แม่บ่ได้
พี่โอ้โหนะครับ ดู นะครับนี่คือหนามของมันอีเพิ่ม
เดี๋ยวกันน้ำมันยังว่าหนาว
มึงเนี่ยหนามมันไหน FC นี่คือร่องรอยการขุดนะครับวันนี้
เขาเลยบอก
ยายามาทางผีเพิ่งเนี่ยป๊า
ให้เก็บ
ดต้น
เครือมันน้อยเห็นบ่เครือมันน่ะ
หนามมันได้เฮ้ยไอ้นี่เนาะ
น่าเห็นบ่เฮาขุดแต่หางดูเครือมันน้อยบ่
เครือมันก็มีอยู่มันบ่น้อยแล้วพี่
เด็กเสืออีกอันหนึ่ง
ป๊าดต้นหนามมันนะพี่น้อง มันปักเนี่ยเป็นหลุมแท้ๆได้
เดี๋ยวคิดต่อ
เฮาเบิ่งก่อน เฮาเบิ่งก่อน
เหยียบหนามเลยยายเอ้ย
เหยียบไม่ได้เนี่ยไม้เฮา
โอ้เจ้าขึ้นไปตามไม้นะบ่
ไม้เฮา
ป๊า
เครือมันเนี่ยเครือมันโกสิวาน
ด พุ่นบ่เครือน้อง
ต้นใหญ่น่ะ
เครือใหญ่พุ่นบ่
ที่ว่าฉันบ่นี่เฮาขุด
เครือกอยหน้านั่น
ไผเว้าเฮาเอาจนเอาเลยน่ะ
น้ำได้ไอเอ้ย
เห็นบ่เครือน้อยมันหมดน่ะ
เห็น
ขุดมันพอดีหมกได้
บ่ได้จะได้เห็นอยู่หัวใหญ่นะจะได้หัวใหญ่มันนี่นะ
อืม
สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับมื้อนี้ใส่เสื้อ นี่มาเนาะครับเนาะสิพามาขุดมันอีเพิ่มนะครับพื้นที่อื่นขุดเอิ้นว่ามันหยังมันอ้อนมันหยังผมบ่รู้นะครับ แต่ว่าเผ่าข่าเอิ้นมันอีเพิ่มนะครับมื้อนี้ โดยที่ยายจะเป็นคนขุดนะครับคนโบราณเท่านั้นถึงจะขุดได้ น้ำมันอีเพิ่มเนี่ยทักปักตีนปักมือแล้วเป็นถ้ำเป็นนั่นนะครับว่าเนาะยายเนาะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการที่จะขุดมันนะครับมาเบิ่งครับมื้อนี้ เครือมันนี่สิเป็นแบบซี่เนาะครับเนาะ
นี่ใหญ่ๆ
นี่ เครือมันซ้ำนี่นี่
นี่
แต่หัวมันจะขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดู นะครับบ่าวนิดนี่บ่เคยขุดได้จักเทื่อถ้าว่าอยู่กันอยู่ในเฮือนเนี่ยมีแต่ จานี่แล้วนะขุดเป็นผมขุดบ่เป็นดอกเนาะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งครับมาเบิ่งน้ำกัน เจ้าสิขุดได้บ่ปะนาง
ได้
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ไอ้ให้มันหอดซะก่อน นี่สองหัว นะครับ หลังที่เราขุดลงไปแล้วนะครับเนาะ ก็จะเห็นติ่ง แล้วก็เราต้องขุดลงไปอีกนะครับ สำหรับ แปลงนี้นะครับ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับนะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ เราจะเอามือ ขุดดินขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าหนามมันเยอะ นะครับ มันเป็นมันโบราณได้นี่นะ โอ้ย โมใหญ่เลยครับ FC นะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นมันโบราณนะครับเดี๋ยวจะขุดดูอีก เดี๋ยวอะไรวะ
กล้วยไม่ได้
เจอแล้วครับเจอแล้วอันนี้
ง่อยไม่
เหงามันบ่ยาย
เหงามัน
นี่คือเหงามัน นะครับนี่ครับ ยายเพิ่นขุด หัวนี้ ใหญ่มากนะครับ มันป่าว้าตัว กกมันนี่เกิดอยู่นี่เป็นอยู่นี่ตลอดบ่ยาย
คนบริขุดอยู่
ว้าตัว
มันก็สิมีไปพุ่น ที่การเขาเอานั่นเอาบุบุจะแล้วเขาก็ยา
โอ้ ถ้าเขาเอาไปปลูกเอายางไปปลูกเอาหามันบ่
เอาให้หน่อยนั่นแหละ
เอาหมังน้อยๆมันบ่ มาเบิ่งน้ำกันครับมันอันนี้นะบ่แม่นหัวน้อยๆได้ จกบ่ได้นะครับเด้อเวลาเขาขุดนะ น้ำสิปักมือ โอ้โห
ตักสีเห็นไหม
โอ้โห อ้าวมา
ไม่ได้พอด้ามได้ ผมยังน้ำลงไปบนนี้
แต่สมัยโบราณเอาไปเฮ็ดข้าวปาดได้บ่ยาย
เดี๋ยวนี้เขาก็เห็นกัน
เอามันอันนี้เนาะ ค่อยว่าต้องเฮ็ดข้าวปาดได้วะ
บอกว่า หนึ่งบอกว่าหนึ่งหนึ่งแล้วก็ไปเชื่อมที่น้ำตาลคุณเลย เต็มหม้อบักใหญ่อีแม่เจ้าจะไปคุดแล้วมันเขาวะเอาให้เขา
นี่ครับหน้าตาคนขุดมันแก้ว
ผู้เฒ่าได้เนาะ
อุ้ย ขั้นแม่นเฮานี่ซับแต่เหิงครับหัวนี่นะ แต่ยายเราบริซับเลยครับความเพียรมันต่างกัน
ท่านได้ผู้
คุณเนาะ
มันยังไงจริงๆเลย
ร่องรอยอันนำความลำเค็ญนะครับดูเส้นเอ็นที่ปูดปูนนะครับหน้าตาเหี่ยวย่นนี่ เนื่องจากผชญชีวิตมาหลาย เนาะยายเนาะ
ทำเนาะ
มันใหญ่เลย
กัน
คือว่าผมขุดก็ได้อยู่ครับหัวน้อยๆแต่ว่า หัวนี่นี่ถือว่าใหญ่แล้ว บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว ใช่ค่ะยาย อ๋อทั้งหมดตีอยู่นะครับ FC
ตัดตัวคุณตัดตัวคุณ
ไม่บอก ฮะ
อืม
ยังเลย
ยังไง
ยังเลย
ขุดดูแต่แหง มาก็มาบอกว่าหุ่งหุ่งก็ขุดอย่างนั้น คือบ่จริงจ้ะ
จริงเลย ยังครับยัง
ยัง ต้อยอันซับเอานี่ออกซะก่อนเนาะ เอาจะขุดทางนี้เนาะ
ต้านออกบ่
ก่อน
เอาเข้าไป
มันต้องเนี่ยเขาว่ามันเตะเขิบแล้วคันขี้ดินธรรมดา มันสิเป็นตอนเป็นตอน
เบิ่ง เบิ่งยายเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสิซับ ซับ ซับ โอ้ เสียงเฮ้ย
เดี๋ยวมันสิหักแล้วนะ เยอะเยอะ ขุดอีกจักหน่อยซะก่อนเฮ้ย
ขุดอีกจักหน่อยเนาะ มันจะงามเนาะ เอา เอา เอา
กันบ่ได้ก็ว่าหาหน้าจังมาเอาอีกตัวนึง ทางถึง
มา เอาดูแหละนี่ เฮ้ย โอ้ย ขวางทางบ่
เอาเลย
โอ้ย ลุกขึ้นก็วิ่งเลยข่อยนะ
เอา
นี่เลย ถือไว้นะแม่
มึงได้หาเมื่อไหร่ถึงได้
ฮะ
ถ่าย
บ่
ไม่ถึงได้
ฮัดตัว สู่ขนาดย้ายก็ได้ เพื่อความละเมียดละไมของคลิป
เดี๋ยวคลิป เอ๊ะ มันกันถึง
เฮ็ดอีกอยู่นี่ เฮ็ดแจ๊กๆๆ จังนี้
อ่ะ มันคือบ่ออกวะ
มันยังอยู่นะ ยังหลุดอยู่เลยเนาะ
จัก โอ๊ย เตรียมจนสิหัก
ยังอยู่นี่ ยังเก็บอยู่
แม่นบ่ยาย ยังลงดินมันบ่ นี่ โอ้ย หักใหม่ ฮะ
แน่นอยู่ได้
แน่นอีกบ่
แล้วแห้งมันหมดต่อมัน
บ่แล้ว ยันหัน ยันเสียมหัก ยันมันหักปอกนั่นแหละ ที่บ่สวยงามหั้นนะ
ยังเลิกอยู่ได้นี่เลย
เออ มาสิขุดมา
ขุด ขุดลงไปนี่
มา นี่นะครับหัวมันเขียวใหญ่ๆเลย
เนี่ยเขาจะว่าโอ้ยเฮาว่าอยู่กันสองคนเชื่อ มื้อนั้นว่าสิบอกบ่ฮู้กูกินอยู่หั่นเขาขุดมาแต่น้ำนาวหั่น ชุดบ่ชุดบ่นี่
มันชุดแต่ระยะทางนี้นะ
มันไปทางไหนอีกจัน
โอ้มันอยู่ในงาใหม่อยู่นี่
มันอยู่ในงานไหนเห็นเนาะ
หักใหม่ มันสิบ่แม่นได้หัวเดียวได้บักได้หลายหัว นั่นน่ะเนี่ย โอ้โห หัวมันนะ
หักเอาชาตัวนี้
ฮะ
หักตุยออกมาลูกเอาเสียมนั่นเอาเสียมน้อยหักลงดู
ตัวใด หักบ่
มันยังลึกเอาได้ เยอะเลยจ้ะชุดบ่
มันชุดอยู่เลย
มันคือมันค่าหักไม้บ่
เชือกมันคาเลย โอ้มันเป็นหัวแงมครับได้แล้ว
หักเฮ้ย
FC วัดโท
สองมือนี่
ดูนะ โอ้โห
มันเป็นปรุงไปหันอีกนี่เนาะ
มันปรุงไปพูดอีกเลยพูดไหนยังบ่เบิดครับ FC เบิ่งเนี่ย หัวนี่นะ ฮะ
หลายใหญ่ได้เห็นไหม
ยังอีกเยอะครับยังอีกเยอะ พูดนะ หัวนี่นะ ไม่ใช่หัวกอยได้
ว่าไม่เพิ่มเลยเนาะ
เพราะนี่เพิ่มได้
พูดนู่นนี่
เจ๊มันเป็นอะไรก่อนอยู่นี่ นี่แหละครับมัน ผมนะคนใจร้อน
โหยังหัวใหญ่อยู่
มันติดไม้
มันจะฆ่าไม่จ้ะเนาะ มันฆ่าไม่ตัวนั้นเลย นี่แม่นจริงๆบ่นี่
ว่าท่าน ออกแล้วออกแล้ว
เอาตัวนี้แย่งเสียมตัวนั้นฮัก ตัวนั้นฮักง่ายตัวนี้บ่ฮัก
ตัวนี้หักบ่เป็นหยัง
ต้องหักใหม่เนาะนี่เนาะ
มันค่าหักไหม ใช่ๆเลย นี่หักนี่
ใหญ่บ่
โอ้ยซับตัวนั้นมีแต่หัวมันทั้งดุมนี่ คุณน่ะ
ทุกตัวชอบมากมากทุกคนนะชอบมากมาก
อุ้ย
นี่ทั้งที่ดินบนนี่
ปลายมันได้อันนี้นะ คุณน่ะ
ปลายมันเอง
มันอยู่ค่าหักไหมดิ
ต้องกินแก่นอนนี่
คุณน่ะ นะครับ นี่คือปลายของมัน อันนี้อยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับ ผมพ่อได้บัญญาเอ้ย
พ่อแล้วก็อยากไป
เออ
ไม่ได้ตัวอยากได้ก็เอาไหมเนาะ
เออแม่
คันพ่อหรือพ่อเอาบ่เอาบ่นั่นตัวได้
พ่อ เมื่อย หมอบอกครับผม
เขาโอ้ พ่อ
พอเอาเบิร์ดเยอะนะครับเดี๋ยว
เมื่อไงยังมาไง
ออกไปดูข้างนอกกันว่า มันอีเพิ่มนี่หัวนี่สีใหญ่สำใด นะครับเนาะ ตามป้านางไปครับ นะครับนี่ มันอีเพิ่มมันยักษ์มันเผาไทยคา สำหรับ FC ที่อยู่แถวๆนี้เขาเอิ้นมันอีเพิ่มทั้งอื่นเขาเอิ้นมันอย่างนี้ฮะ
จักเลย
ฝีมือของยายนางนะครับไม่ใช่ของผมโลโอ้ยประมาณ6 กิโล 6 กิโลครับหัวนี้ นะ โอ้โห สุดยอดอันนี้หัวน้อยมันครับ FC สำหรับท่านใดอยากเอาไปปลูกอะโอ้ยหรือเอาสำนองหัวน้อยมันเนาะ
บ่เอากระต่ายอยาก
อันนี้ครับอันนี้หัวน้อยนะครับนี่หัวใหญ่ เบิ่งนี่
น้อยก็เอาตัวนั่นไปพังไว้โลด
เบิ่งนี่พูดนะโอ้ ว่ามันแก้วนะ เมื่อยบ่ยาย
บ่ว่าพอได้เห็นอยู่ได้
โอ้ใช้เวลาขุด แต่ว่าอยู่ในเงานี่ยังอีกอยู่บักหลายหัวแต่ว่าผมบ่เอา เพราะว่ามาขุดให้ FC เบิ่งนะครับว่ามันชนิดนี้มันเบิดเงาเนาะยายเนาะ อยู่ในหันสิเหลืออีกขุดข้าวเดียวก็สิได้เบิ่งนะครับเพื่อนนะขุดข้าวเดียวก็ได้อีกประมาณ 2-3 หัวแต่ว่าผมบ่เอา นะครับผมจะเอาแค่หัวนี่หัวเดียวนะครับ ธรรมดาแต่โบราณเคยยังกินยาย
เอาเขากันหนึ่งใบอันใบตองเคียน
ใบตองกล้วยเคียนเคียนอย่ามันติดกันซื้อได้อันนั้น
อย่ามันติดกันอย่ามันบ่สุก
อย่ามันติดกันอย่ามันบ่สุกนะครับผมก็เคยเอาไปเห็นให้แล้วในคลิปก่อนๆนะครับเอาใบตองกล้วยไปพาเดี๋ยวจะทำให้ดู ที่เขาปาดบ่ได้บ่ฮะ
ลูกกระพากันหนึ่งเอาเคียนคือเขาเอาเคียนไข่ซ้ายไข่ขวา มันได้มันสุกแล้วตุกเอามาเชื่อมกินเนี่ยเชื่อมใส่น้ำตาลมะพร้าว
เขาที่เขาปาดเขาเอานี่มั่งเห็นเนาะคือเลย
จักนี่มันเอเร่คือข้าวปาดมัน
มันเอเล่คือเขาปาดข่อยก็ว่าคือเขาปาดหัวเดียว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ FC และขอขอบคุณป้านางนะครับเนาะที่ขุดมันให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า